สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนางลิพีบ่าคือเก่านะจ้านางลิพีบ่าคือเก่านะจ้ามื้อนี้ก็มีมีอิหยังมากินนะจ้ามีสะเดาจ้าแล้วก็ผักผักมาวาดเรือนะจ้านางลิบ่มีหยังกินดอกจ้ามื้อนี้บ้านๆจ้าบ้านๆคือเก่าจ้านี่จ้าที่นางลิจะมากินนะจ้าขนมจีนจ้าขนมจีนขนมจีนบ้านเฮาจ้านางลิย่ำจ้ากินกับซาเดา กับผักสองสามอย่างเนาะจ้ะแซ่บๆจ้ะนี่จ้ะเห็นกันบ่จ้าขนมจีน นี่จ้ะยำปลากระป๋องบ้านเฮาจ้ายำปลากระป๋องจ้าจ้าจ้ายำปลากระป๋องจ้าขนมจีนยำปลากระป๋องเห็นกันบ่จ้านี่จ้ะสะเดาสะเดาสะเดางามๆสะเดาสะเดาจ้ายำปลากระป๋องจ้ะกงเขาน้อยจ้ะกงเขาน้อยคือเก่ากงเขาน้อยเอามาจากประเทศไทยจ้ะคนมานำจ้ะนี่ยานบ่มียังใส่ข้าวเหนียวคนมานำคือเก่าจ้ะที่ขาดบ่ได้นะจ้ะนี่จ้ะปลาแดกปลาแดกนาลิต้มเองจ้ะที่รัก
Yeah.
ปลาแดกนาลิต้มเองจ้ะนี่ใส่เข้าไปเลยจ้ะอืม
But mm, uh,
What What พรมแพม
so you key?
ไม่ไอไม่ได้ขี้ What พรมแพม
But wow, oh man, some something man key. Someone someone put you put Tirak?
ไม่ไอไม่ได้พูดนี่นี่ number one อร่อย I cook ปลาร้าปลาร้านี่ปลาร้า I cook เอ่อซอสปลาร้าซอส fish นี่
This is sauce.
แซ่ซอส fish นับ
You might you might buy toilet for that?
ไม่ไม่ไม่ number one Thailand มา
Ah, bon.
โอเค number one Thailand I I make โคตรอร่อย
Uh,
number one I like
ah.
I love this
I think I divorce.
ไม่ใช่ขี้
<laughs>
I ไม่ได้ขี้
Bah, men same same key, you know, men jing jing men jing jing key. So and uh, and uh, same same when I sick, <laughs> you know, when I buy.
ซอส fish ซอส fish นี่จ้าน้ำปลาแดกน้ำลิใส่ไปแล้วจ้า
Oh, okay, okay. So each time I buy toilet, I do this. I do same same. <laughs>
I จะกินแล้ว
Okay, okay, okay.
นี่จ้าฝรั่งเหม็นปลาแดก
Oh, I, Tilak, I think I buy out.
เออไปเอาไป
I,
เอา
I try, try.
<laughs> ฝรั่งเหม็นปลาแดกฝรั่งดัดจริตเหม็นปลาแดก โอ้ยจะแมนของแสบของนัวบานเฮาตัวนี้ใส่พริกลงไปเลยจ้า นี่จ้าพริกแซ่บๆใส่ลงไป กินกับนางหลีได้จ้า ฝรั่งมันเน้นปลาแดก นี่จ้ะปลาแดกนางลิต้มเองจ้ะ นี่ต้มเอง มีเงินมีทองบ่ได้แล้วสิต้มหม้อใหญ่นะจ้ะตอนนี้บ่ทันได้มีเงินจ้ะกินหม้อหน่อยไปก่อน นี่จ้ะยำปลากระป๋องบ้านเราจ้าแซ่บๆจ้านางลิเฮ็ดเองยำปลากระป๋องบ่ต้องยุ่งยากจ้ะ พูดมากเจ็บคอค่ะเจ็บดุกระเดือกจ้ะ เราก็กินกันเลยแล้วจ้ะ นางลิล้างมือเลยนะจ้ะ นี่จ้ะ ฝรั่งเหม็นน้ำปลาแดกดัจจริตเนาะ ข่อยละงึดถ้าเหม็นปลาแดกจังสี่บ่ต้องเอาเมียไทยนะจ้ะ บ่ต้องเอาเมียคนอีสานเนาะ เราเหม็นแต่เรากินอยู่จ้ะ เราเป็นง่า
Uh, you said key? Uh, okay, Setkin?
ใช่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Oh.
เสร็จแล้วไอ้กิน
So,
first ไอ้กิน first
uh, Yuki ใช่ใช่
โอ้ไอ้กิน first
อ่า
นี่จ้ะคำนี้ไง อืม แซ่บขนาดเลยจ้ะ น้องลิไปไหนซะเด้ามาจากตลาดจ้ะ น้องใช้เราเหม็นอีดี ปลาแดกของมันเหม็นอีดีจ้ะ ปลาแดกนางลิเหม็นอีดีจ้ะ ถ้าว่าสำหรับพ่อใหญ่ก็คือแต่สิเหม็นแต่ว่าสำหรับนางลิหอมนะจ้ะ คนบ้านเฮาเขาก็เอิ่นหอมนะจ้ะ เขาไปไสเหรอ สำหรับคนบ้านเฮาก็ เขาก็เอิ่นหอม ยิ่งหอมยิ่งนัวนะจ๊ะยิ่งหอมยิ่งแซ่บ อืม ยำขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ อืม แล้วไงหอมปลาแดก
โอ้ยพี่เคยแค่ทำงานแล้ว
อืมทำงาน
ใช่
ทำงาน
Oh, oh là là, oh คิดฮอตอร่อยเลย โอ
นี่
้
เจ้าอย่าเว้าดุหลายพ่อใหญ่เจ้ากินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่นี่มันเหม็นแต่มันแซ่บเหม็นแต่แซ่บไหมแซ่บเออ
เออ
กินเข้าไป
โอ้ใช่โอ้
อืม
อับอับ โอ้ ไอไปต่างๆนะ
จ้าจ้า อืม ไปเฮ็ดงานโหลด อืม ได้สะเดาจากพี่น้อง ไปได้สะเดามาจากตลาด อืม ขนมจีนก็ซื้อมาใหม่จ้ะ นางลิบ่ได้ลวกเองจ้ะนางลิบ่มีเส้นแห้งจ้ะ อย่าตกใจนะจ้ะว่านางลิงามเพราะไงแต่งหน้าให้นางลิจ้ะ เพราะไงเพิ่นแต่งหน้าให้นางลิ เพิ่นอยากให้นางลิงามเพิ่นนะ อืม อืม กินน้ำมือน้ำสดนะจ้ะ อืม สะเดาดิบจ้ะ อืม สะเดาดิบมันก็บ่ได้หวานนะจ้ะมันก็ขม มันขมแต่ว่านางลิกินได้อยู่เลยจ้ะ อืม แซ่บ เหม็นไปถึงหอดข้างๆห้องเลยจ้ะ น้ำปลาแดกนางลิ เหม็นไปหอดห้องข้างๆเขาเจ้าแล่นเข้าห้องหมด นั่งอยู่ข้างนอกก็ต้องแล่นเข้าห้อง เพราะว่ามันหอมหลายจ้ะ หอมน้ำปลาแดกนางลิจ้ะ อืม แซ่บหลายจ้ะ อืม ปลาแดกมันเป็นสีดำจ้ะ นี่แหละจ้ะยำอันยำขนมจีนแบบบานๆเขาเลย แบบบานๆเขาอี นางลิยำแล้วนางลิเอาน้ำปลาแดกเทใส่อีก ให้มันหอมๆจ้ะ นางลิมักแบบนี้นะจ้ะคนเขามักบ่คือกันจ้ะ น้องลิบ่บอกหลายจ้ะ ไผมักกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นางลิแน่นะจ้ะเหมือนนางลิเฮ็ดคลิปของงานนางลินะจ้ะ เป็นกำลังใจให้นางลินะจ้ะ นี่จ้ะ ยำขนมยำปลาแดกบ้านเฮาจ้ะแซ่บๆนัวๆ อืม จมูกไหล เจ้าสั่นนางลิอ่ะขอบคุณทุกคนนะจ้ะที่ติดตามและบ่ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนมือนางลิเฮ็ดคลิปต่อไปจังสิได้ทุกคนจังสิได้เห็นเนาะจ้ะจังสั่นนางลิก็ฝากนางลิกันทะลักแน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะ